ตงตงยอมพูดแล้วหลังเบสออกมาบอกขู่เลิก เรียกได้ว่าตงตงกฤษกร กนกธร และแฟนสาวเบสรักมณีคำสิงห์ถูกโยงว่าเป็นคู่รักที่เลิกกันไปแบบเงียบๆ เพราะว่าช่วงนี้ทั้งคู่นั้นกลับไม่มีภาพหวานๆออกมาให้เห็นเหมือนเมื่อก่อน จนคุณพ่อสมรักคำสิงห์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เคลียร์ข่าวลือดังกล่าว บอกว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิด ต่อมาทางสาวเบสได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทางช่อง YouTube เมาส์อยู่กับปาก อยากอยู่กับคิม โดยเธอนั้นได้พูดขึ้นมาว่า ขออย่างเดียวอย่าคบกับคนอื่น อย่านอกใจ เพราะถ้าทำแล้วหนูจะไม่รอใต้เตียงดารา หนูจะไม่รอเจ๊มอย หนูจะหยิบกล้องตัวเองขึ้นมา แล้วจะลง YouTube หนูเอง เพราะตอนรักกันเราก็ประกาศให้คนทั้งประเทศรู้ ถ้าเราเลิกกัน เราก็ต้องให้เหตุผลเขาด้วยว่า ค่ะ เกิดจากสิ่งนี้แหละค่ะ ถามว่าเคยมีใครส่งข้อความมาไหม ไม่เคยมีแบบส่งมาเป็นหลักฐาน แต่มีคนเคยพูด ตอนนี้เชื่อว่าก็ต้องมีสาวๆมาคอมเมนต์ว่าพี่ตงตงเคยทักมา ถ้ามีเอาหลักฐานมาเลย เป็นก่อนหน้าหนูไม่นับ ขอตอนปัจจุบันว่าคบกับเบสคำสิงห์ตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าตงตงทักคุณไป คุณส่ง Direct ไอ จี มาเลย หนูเป็นคนแฟร์ๆอยู่แล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เข้าใจสิ่งที่สาวเบสพูด ตนยอมรับว่าเป็นคนเจ้าชู้ แต่ตอนนี้หยุดแล้ว พร้อมกับบอกอีกว่า ตอนนี้ไม่ได้หวานกันเหมือนเดิม แต่ก็ยังรักกันอยู่ ซึ่งตนได้บอกเบสกับครอบครัวไว้ก่อนคบกันแล้ว ว่าตนนั้นเป็นคนแบบนี้นะ คือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ผมก็เคารพการตัดสินใจของน้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ฟังมันก็รู้สึกเป็นธรรมชาติของน้อง เขาก็จะทำตามความรู้สึกของเขา เราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามได้ ตลอดเวลาที่คบกัน เราปรับจูนกันตลอด ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องที่เบสชอบงอน และมันก็ต้องมีบ้างที่ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน มันก็ต้องปรับจูน มันไม่มีใครหรอกที่จะคบกันแล้ว เข้าใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้มากกว่านะ ทั้งในเรื่องของการทำงาน และเรื่องของความรัก ไม่ว่าใครจะคอมเมนต์อย่างไร ตนก็มองว่าเป็นความรัก ความหวังดี เพราะเราไม่สามารถไปห้ามความคิดเขาได้ แต่สิ่งที่เราจะทำได้นั้น ก็อยากให้เข้าใจผมด้วย เข้าใจเบสด้วย เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะเม้นอะไรก็ตาม มันคือความรักและความหวังดีจ้า